I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you better.
โอเคก็ก็กราบสวัสดีครับผมนะพบเป็นแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับผมโอเคหลังจากที่คลิปห่างหายไปนานครับผมนะวันนี้เราก็มาอีกแล้วครับผมนะเช่นเคยมาอีกแล้วครับรถไอติมมาอีกแล้วครับผม ไอชิบหาย ไม่ใช่ครับผมนะวันนี้เราจะมาอัพอะไหล่ vespa ครับผมใครที่สาย vespa นะครับผมนะ นี่มาดูอะไรกันนะฮะ วันนี้ เป็น vespa แบบของทีมงานนะกลุ่มเราครับผมกลุ่มเรา วันนี้เราก็ไปโดนอะไรมาครับผมนะก็จะมี นี่ฮะมีโช้ค โช้คหน้าหลังครับผมนะเปลี่ยนเป็น โอ เค ดีครับผมนะโอ้ นี่ครับผมนะฮะ โอ เค ดีเบิกใหม่ครับผมเบิกใหม่เนี่ยเป็นปรับ rebound ได้นะครับผมนะหน้าหลัง ตัวหน้าก็จะเป็นแบบ super low นะครับผมนะ super low เออ ตัวโหลดตัวโหลด นี่ ดำครับโอ้โห เน้นแบบ ทนดำนะ ตัวเตี้ยครับผมนะเปลี่ยนโช้คหน้าแล้วก็ ถ้าใครใส่โช้คหน้าต้องใส่ ขาตั้ง ขาตั้งเดี่ยวนะครับผมตั้งเดี่ยวตัวโหลดนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเบิก เบิกมาเหมือนกัน นะฮะ ขาตั้งสั้นครับผมนะเพราะว่า เรา ได้โหลดหน้าไปแล้วนะครับผมใช้ขาตั้งเดิมไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะจอดล้มเอานะครับผมนะ ซ่อมสีแพง นะฮะ แล้วก็จะมี ตัวโหลดหลังครับผมของ มารุแฟคทอรี่เนี่ยงานแท้ครับผมนะ อย่างแพงอย่างแพงครับผมเข้าใจ ราคาดีครับผมนะใครที่เล่น แล้วก็จะมีดักลมนะฮะดักลมใส่แบบดูดลมนะครับผม แล้วก็เป็นเปลี่ยนล้อ นี่ ล้อแบบน้ำเงินนะครับผมน้ำเงินม่วงม่วงแบบ ออกแบบไทเทนะเออ ไล่แบบสายไทเทนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนล้อถอดออกมาเรียบร้อยครับผมนะนี่ให้ดูการเปลี่ยนก็ ไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนนะครับผมนะน่าจะลื้อกัน ได้นะครับผมนะนะเดี๋ยวเรามาถอดโช้คหน้าโช้คหลังโช้คหลังอีกทีหนึ่งครับผมเปลี่ยนโช้คให้ดู ให้ดูเรื่อยๆครับผมโอเค เจอกัน
จั่งใดวะ
เราก็ทำแบบบ้านๆแล้วกันนะครับผมนะทำพื้นบ้านนะ นั่งพื้นอ่ะ นั่งพื้นบ้านครับผม ก็มีอะไรมากครับผมก็ใช้หกเหลี่ยมแบบถอดโช้คหน้าตัวบนนะฮะ โช้คหน้าก็จะเปลี่ยนแบบ ยากๆนิดหน่อยนะ นี่มันจะจะขันแบบด้านในนะข้างในบนนะเออ อันนี้อันนี้ก็สองตัวถอดออกมาแล้วครับ ใส่ตัว ถอดออกมาครับผม โอเคครับตอนนี้โชคก็ ออกมา เสร็จที่เรียบร้อยนี่ โชคเดี๋ยวให้ เทียบโชคหน้ากับโชคใหม่ นี่ฮะอันนี้โชคเดิมโชคเดิมกับโชคใหม่ครับผม นี่ฮะโอ้โหสั้นแบบ อย่างเตี้ยสายเลีย นี่ฮะ เตี้ยประมาณ นิ้วครึ่ง ประมาณนิ้วครึ่งได้อยู่ครับผมสายเลียมอมอก ทรงสวยสุดยอดเดี๋ยวเราถอดไอ้ตัวนี้ออกมานะครับผมนะ แป้นเดิมนะฮะ แล้วก็จะใส่เหมือนเดิมโอเค ไม่มีอะไรเยอะ โอเคฮะถอดแล้วก็ถอดรูทออกมาครับผมนะ แล้วก็ยางนะฮะยาง นี่ ปึ๊บ เสร็จ ไม่มีอะไรเยอะ ตัวใหม่มาใส่ครับผมนะ เปลี่ยนง่ายๆ สำหรับท่านใดที่ อยากเปลี่ยนเองครับผมนะ เดี๋ยวสายรถรถป๊อปรอรอก่อนนะครับผมเดี๋ยวทำให้ดูเรื่อยๆนะครับผมรถป๊อปนะฮะรอฟิวก่อนครับผมนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีทริปรถป๊อปไปไหนนะครับผมนะฮะ
เนี่ยรถป๊อปรออยู่
นี่ รถป๊อปก็เป็นซากกัน จอดยับยับอ่ะเออ ตอนนี้กำลังแบบบ้าบ้าสายเป็นป้าอยู่ครับผมนะ ก็เลยแบบทำเป็นป้าก่อนนะฮะ รถป๊อปเดี๋ยวทำให้ดู รอแป๊บ รอตังแป๊บเฮ้ย ตังหมด โอเคครับตอนนี้เราก็ใส่โชคหน้าเสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่ ทรงแบบ ยังสวยอะทรงยังสวยทรงยังได้เลย ดำดำ นี่ ล้อแบบน้ำเงิน สุดจัดอะสุดจัด แล้วก็ขัน เดี๋ยวจะให้ดูทรงครับผมนะทรงแบบ โอเคเลย แล้วก็ขันแบบตึงๆไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว ค่อยขันแน่นอีก ทีหนึ่ง นี่เรียบร้อย กดดัก กดดัก ปั๊บโอ้โหส่งได้วะเฮ้ย มุดซุ้มอะ เป็นไง เดี๋ยวเราไปใส่ด้านหลังต่อครับผมเจอกัน โอเคตอนนี้เราก็ ถอดโช้คหลังนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรเยอะก็ถอดฝา ครอบตัวนี้ออกนี่ฝาครอบถังน้ำมันเนี่ย ถอดออกถอดสี่ตัวแล้วก็ คลายน็อต สองไป นี่คือสภาพเจ้าของรถครับผมนะ หมดไปเท่าไหร่ครับวันนี้
สองหมื่นห้าครับ
โอ้โหเฮีย สองหมื่นห้านี่ตังตัวเองทั้งหมดใช่ไหม
จบสวยครับแต่หน้าเมียไม่ค่อยสวยครับ
โอ้โห
ขอบคุณมาดาม
กลับบ้านไปนี่ต้อง ไหว้งามๆนะครับผมนะ
สามดอกครับคืนนี้ต้องอัดน้ำกระท่อม ต้องอัดพลังใบ อัดพลังใบจัดให้หนักๆอ่ะ
ตัวนี้เป็นตัวแบบสีส้มนะด้านหน้าแบบยังได้เลยพี่ หล่อๆเลยวะ เดี๋ยวเรามาดูทรงอีกตอนเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ว่ามันจะ ออกมาแบบ สไตล์ไหนเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ไปทำกันเออ ประมาณนี้เออ เจอกันโอเคครับเดี๋ยวเราเอาโช้คหลังออกนะครับผม นี่ ที่เรียบร้อย นี่อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้เราก็ทิ้งไปนะครับผมนะ
จบ
เดิมก็ทิ้งไปครับผม ไม่ได้ใช้แล้วครับผมนะ นี่อันนี้โช้คใหม่ครับผมนะโช้คใหม่ก็ไม่ได้ทิ้งเลย
ไม่ใช้
นี่ครับโอ้ย เอี่ยม มาลุ นี่ฮะ ถ้าจะหายก็เนี่ยตัวนี้หายก่อนนะครับผมนะโช้คไม่หายนะครับผมนะ ข้างไหนวะ
บ้านก็กว้างอยู่เลย แต่ว่าทำที่แคบๆไอ้เหี้ย
ประหยัดพื้นที่ครับผม เราใส่ กาวอัดเกลียวด้วยครับผมนะ กันหลุดนะฮะปลอดภัยเดี๋ยวขี่ไปเดี๋ยวโช้คหลุดนะฮะ อู้ยังรอว่ะ ได้ไหม จัดเลยว่ะ โช้คนี้ก็ บูทมันใส่ไหนก่อนวะ
ไม่เสียบเข้าไปเลย
มีบูทวะ
นี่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 เอาตัวเก่ามาก่อนเนี่ย
ใช้ตัวเก่าครับผม
เออไอ้มันยาวมา
แล้วก็ใส่ยาง กันกระแทก ปั๊บ ปั๊บ แข็ง ใส่ยางก่อนหรือใส่แหวนก่อนวะ
ใส่ยาใส่ยางลงไปก่อน
ใช่ปะ
อืมแล้วก็จะมีแหวนล็อก
หรือเองจำไม่ได้นะครับผมเนี่ย นี่น็อตเป็นน็อตใหม่นี่หว่า มันนี่ นี่ใส่ง่ายๆครับผมด้านหลังไม่มีอะไรเยอะ ถอดแป๊บเดียว เปลี่ยนคนเดียว ได้สบาย
ปกติไม่มีก็ไม่ใส่
ใช่ครับผม
อันนี้มี
นี้มีก็เลยใส่ครับผม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับผม
บางทีก็ไม่ใส่แต่วันนี้มี
เรามาเปลี่ยนขาตั้ง ข้างกันครับผมนี่ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่เก้าร้อยบาทเพราะว่าเราใส่โช้คหน้า ตัวเตี้ยต้องเปลี่ยนนะครับผม ไม่งั้น มันจะจอดล้มนะฮะ ความยาวก็ ประมาณนิ้วหนึ่ง ตัดสั้นลงนิ้วหนึ่งครับผมนะ นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเคเรามาเปลี่ยนกัน ขาตั้งก็จะมี โอดิน สองตัว น่าจะใส่กันเสียงหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้ ใส่โช้คเสร็จที่เรียบร้อย อยากตึงอ่ะ โช้คอย่างตึงอ่ะ ดู ให้ดูทรง โช้คอย่างตึงอ่ะ เยอะ เป็นไงทรงเป็นไงเพื่อนๆ ทรงอย่างได้เลย
ได้
เตี้ยๆหล่อๆ
ได้ว่าท้ายว่าตั้มพดอยู่วะ
สายหมอบไป หล่อจัดอ่ะ ยังหล่ออ่ะเออ สุดยอด อันนี้ยังไม่ปาดบอดนะ ขาแบบลงเต็มอ่ะ เออลงเต็มเลยว่ะ นี่รถผมนี่แบบ ขนาดปาดบอดนี่ต้องเลยขย่งเอานะครับผม นี่ลงเต็มเต็มเท้าครับผมนะ โอ้ยยังหล่อเฮ้ย ยังได้ว่ะ ใครจะ แต่งเป็นแนวทางสีรถสีนี้นะครับผมลอง เอาไปทำดูนะครับผมนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวใครรอดูรถป๊อปเดี๋ยวเดี๋ยวหาเวลาว่างถ่ายให้ดูนะครับผมนะว่า จะไปออกทริปไหนครับผมรถป๊อปครับผมนะเดี๋ยวมีโปรแกรมอยู่นะครับผมเรื่อยๆนะฮะคลิปนี้ก็เอามาสายเวสป้าให้ดูครับผม ว่าใคร มีรถสีนี้ก็ลอง เทียบล้อดูนะฮะว่ามันได้หรือเปล่าแต่ว่าผมว่ามันสวยดีนะ น้ำเงินส้มนะตัดพอดีแบบ ไล่น็อตไทเทสักหน่อยนะครับผมโอ้โหได้เลยรอ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ไปเจอกันคลิปหน้า มีอะไรต่อเจอกัน